The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales และตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟเกาหลีก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตเซิร์ฟเกาหลีมันมีอะไรบ้างแต่ก็มีไม่เยอะหรอกนะทุกคนนะเพราะว่าอัปเดตหลักๆก็คือตัวละครตัวใหม่นะครับผมแล้วก็กิจกรรมใหม่อันนี้นะครับ Heaven Host Marble นะครับผม เอาล่ะไปดูส่วนของตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่ามีตัวละครอะไรมานี่มาแล้วครับ Sword of Heaven NG นะครับผมน้อง NG นั่นเองในเว็บเกาหลี NG <laughs> ว่าแล้วไม่ต้องแกงกูนะครับผมโอเค อ่ะน้อง NG นะครับมาเข้าตู้แล้วนะครับการโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา test กันทีเดียวมี skill พุ่งชนด้วยนะแล้วก็อุ้ยอ๋อนี่น่าจะเป็น skill buff นะครับปีกเป็นสีทองเมื่อกี้โอเค ตัวละครที่มากับน้อง NG นะครับผมก็จะเป็น Peace Witch นะครับกาเบียนนะครับเอเลนอร์นะครับมีแค่นี้นะครับผมในส่วนของอาวุธประจำตัวนะครับกอเรียนะครับน้อง NG อาวุธสวยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมมี skill พุ่งชน ulti จะเป็นยังไง ulti อาวุธก็จะวิ่ง oh my god ทำไมเมื่อกี้มันเหมือนพีทวิทจังวะ <laughs> เมื่อมัน skill พีทวิทจังวะเนี่ย skill ดาบเนี่ย ใช่หรือเปล่า skill ดาบนี้พีทวิทจะก็เหาะขึ้นฟ้าแล้วก็เรียกไฟลงมาเหมือนกันเลย เนี่ย <laughs> เหมือนกันเลยลอกการบ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะอันนี้สีแดงอันนี้สีฟ้า ลอกการบ้านแน่ๆ ผมว่าชัวร์ เปลี่ยน <laughs> โอ้อะโอเคครับผม อัปเดตต่อไปนะครับไปดูในส่วนของร้านค้าก่อนในส่วนของแพ็กเกจนะครับที่มีมาใหม่อันนี้เลยนี่คริสตัลแพ็กเกจนะมีค้อนเขียวด้วย1อันนะครับแล้วก็ข้าวของมากมายราคา 3,000 กว่าอุ้ยแรงเหมือนกันนะ อ่ะอันนี้ครับผมอันที่2ก็สามารถเลือกค้อนเขียวได้อีก1อันนะครับแล้วก็เลือกเพชรเลือกหินล็อกหรือว่าหินลี่ก็ได้อีก1อันนะครับผมอู้ โหแพ็กเกจ3แล้วนะแล้วก็ฟรีๆอีก1อันนะโดยใช้ 5,000 เพชรนะครับผม4แล้วนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแพ็กเกจ นะแล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะครับ5อัน นะครับสำหรับ ค้อนเขียว นะครับผม New Year Package 6อัน ใครอยากซื้อนะครับผม6อันแล้ว โอ้เยอะมากๆเลยแล้วก็มีอันนี้ครับผมที่ขายประจำนะ แพ็กเกจนี้จะขายประจำอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อย่างอื่น นะครับยังไม่มีอะไรนะอันนี้ผมยังไม่เคยเข้าเซิร์ฟเกาหลีก็รับซะหน่อยนะครับ โอเคอาวุธก็ยังไม่มีอะไร costume นะครับผมนี่ น้องเอ็นจีนะครับผมน่ารักดีเหมือนกันนะ นี่ดีกว่าน้องเชียร์ใส่เสื้อหนาว สวยดีครับผมเจ้าหญิงพวกนี้จะเป็นของเก่าเนาะ ใครยังไม่มีก็มาซื้อเก็บไว้อย่าลืมนะครับเวลาจะดูคอลเลกชันเนี่ยกดที่ตัวละครนะครับ costume แล้วก็กดตรงนี้ ถ้ามันมีมันจะมีคอลเลกชันข้างล่างนะครับถ้าเกิดมันไม่มีก็ดูได้นะมันจะขึ้นว่าไอ้นี่นะครับผมไม่มีนะ ถ้าอันไหนมีมันจะขึ้นว่ามีนะครับผมอันนี้อย่างอันนี้มี นะครับเป็นคอลเลกชันนะ ประมาณนี้ costume อาวุธนะครับแปรงสีฟัน <laughs> โอ้ my god ถ้วยมาม่าหน้านี้มีฟันขึ้นด้วย โอเคแล้วก็อาวุธอันนี้นะครับผมโอเค costume collection ที่มาขายนะครับประมาณนี้นะเผื่อใครยังไม่มีเนาะ super costume ยังไม่มีใหม่เลยนะครับผมในส่วนของหินม่วงนะครับ ไมเลด นะครับดูดิว่าจะได้อะไรสาธุขอให้เป็นอาวุธของน้องเอ็นจิเฮ้ย โอ้โหเป็นอันที่กูไม่อยากได้มากที่สุดอโลโอเคช่างมัน <laughs> โอ้ยกูอยากจะร้องไห้อ่ะโอเค ในส่วนของเหรียญต่อสู้นะครับก็ยังไม่มีอะไรใหม่เนาะ dungeon กระจกเหมือนเดิมเลย ฟาเบียนะครับไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับลีกก็อยู่เหมือนเดิมนะในร้านค้าแล้วก็ในส่วนของบอสลัสนะครับผมประมาณนี้ co-op นะครับผมผมเกาหลีผมไม่ได้เล่นนะครับก็อย่างที่รู้นะครับไม่ได้เล่นเลยเกาหลี นะครับประมาณนี้สำหรับอัปเดตในร้านค้า อัปเดตต่อไปนะครับในส่วนของอันนี้เลย Heaven Host Marble นะครับผมก็จะเป็นมินิเกม <laughs> มินิเกมนะครับที่ต้องใช้ ตัวหมากในการเดินและแถมของรางวัลก็จะเป็นเศษในส่วนของ น้องเอนจิด้วยนะครับผม complete 1 lap complete 2 lap อันนี้ก็คือน่าจะมีในส่วนของแลบเยอะขึ้นป่ะอันนี้ป่ะพวกนี้ป่ะ วิธีการเล่นล่ะ ใช้ stamina เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะผมยังไม่ได้ใช้ stamina เนาะ เดี๋ยวขอญาตแป๊บหนึ่ง มันขึ้นมาหน้านี้แสดงว่าต้องใช้ stamina สิ ใช่ มันต้องใช้ stamina นับในการใช่จริงๆด้วยนะก็คือใช้ stamina นะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นในส่วนของเหรียญก็จะเหมือนกับ อะไรอ่ะ กิจ live event นะครับ ที่เราทำการรับของรางวัลนะครับ ก็คือ ทำการใช้ stamina นะครับผม10กาแฟเท่ากับ100ใช่ไหมอันนี้คือ18นะครับเดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่งสิเมื่อกี้มีทั้งหมด700นะ นี่ไงได้มาอีก100นะครับผม10กาแฟเท่ากับ100โอเคโหผมนึกว่าจะต้องมานั่งเล่นกับเพื่อนไม่ใช่เว้ยอันนี้คือ you cannot final lab login โอเคยังไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครอยากจะ ทำการให้มันเดินอันเดียวอ่ะกดตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้มันเดิน5ช่องก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเหมือนตู้กาชาไม่ใช่ดีบิงโก้จะเหมือนเกมบิงโก้อะไรประมาณนี้มันก็จะเดินกี่เต๋าก็ว่ากันไป1 2 3 4 5อะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือ Guardian Disc Character Disc นี่ไม่รู้แฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน แลบอันนี้คือข้อของที่เราจะได้ครับลองเดินก่อน1ช่อง ได้ลูกเต๋ามาเป็น4ว้าวแล้วก็อ๋อก็จะได้ของประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไหนขอทดสอบหน่อยนะครับ เพราะว่าอัปเดต patch เนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยนะครับนอกจากเน็ต Marble ไอ้นี่ไม่ใช่ดิ <laughs> Garden Marble นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครน้องเอนจินะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ข้าวของนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ยังไม่มี ด่านใหม่มานะครับแค่อัปเดตในส่วนของ ลีเอะนี่อันเก่าปะ ลีเอะนะครับผม Guardian Part ลีเอะ เอากาแฟมา โอเค แล้วก็คูณ2นะครับผม dungeon หินยุทธการแล้วก็ dungeon เงินตรานะครับผมอันนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนอัปเดตอื่นๆนะครับ เป็นจิบจิบจ้อยๆนะ ก็คืออัปเดตในส่วนของ เพิ่ม damage ตัวละครนู่นนี่นั่น แล้วก็ co-op ก็ต้องรออีกนะครับผมวันจันทร์นะครับ ถึงจะเปิดนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่อัปเดตในส่วนของ summon มาใหม่นะครับน้องเอนจินะครับ แล้วก็ตัวละครต่างๆ ที่ตามกับน้องเอนจิมานะครับผมแล้วก็อัปเดตส่วนแพ็กเกจในร้านค้านะครับ ที่มันมีมาใหม่บอกเลยว่าค้อนเขียวเยอะมากนะครับ ใครที่คิดจะซื้อนะครับค้อนเขียวนะครับ มาซื้อได้นะเพื่อเพิ่มนะกำลังรบให้กับตัวเอง นะครับผมสุดท้ายนะครับ Heaven Host Marble นะครับผมใช้กาแฟในการเล่นนั่นเองนะครับผมก็คือเดินเนี้ยไปเรื่อยๆนะ6 ได้เป็นค้อนมาเอาวะ ผมว่านะวนกลับรอบนึงหรือเปล่าครับ วนกลับรอบนึงถึงจะได้ในส่วนของของ complete หนึ่ง lap เนี่ยน่าจะประมาณนี้ ภารกิจก็คือวนกลับ14 รอบถึงจะได้ค้อนแดงนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ เดี๋ยวเราลองเลยดูไหม เราลองเลยไหมเพราะว่ากาแฟเราเยอะนะครับผม เก็บเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวปุ๊บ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 ใช้หมดเลยป่ะใช้หมดเลย300กาแฟป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผม กดไม่ไป โอเคครับผมได้มาเท่าไหร่ 3,600 มา เรามาลองดู นะครับ กด 5 น่าจะเดินได้ไกลไปเลย อุ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย ปิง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 โอ้โหครบรอบพอดี <laughs> ครบรอบพอดีนะครับได้ของรางวัลมานะครับผมอันนี้ เมื่อครบรอบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของอันนี้นะครับผม complete แล้วแลบ1นะครับก็รับของมาประมาณนี้นะครับภารกิจทั้งหมดก็จะต้องเดินไปครบ14 ครั้งนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เวลาเราเดินไปอันไหนเนี่ยอันนั้นก็จะทำการอัปเกรดไปด้วยนะเมื่ออัปเกรดปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับผมแต่600อันเนี้ย น่าจะเป็นการ ไม่รู้สินะมันยังล็อกอยู่นะครับเรายังใช้ไม่ได้นะครับน่าจะต้องไปปลดล็อกอันไหนก่อนนะครับเนี่ยผมว่าน่าจะต้องปลดล็อกอันไหนสักอย่างหนึ่งนะครับผมส่วนแนวทางการเล่นก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะ <laughs> โอเคออกบ้างไม่ออกบ้างโอเคตามนี้นะครับผม Heaven Host Marble นะครับ สำหรับการอัปเดตนะครับผมในส่วนของอันนี้นะครับภารกิจใหม่นะครับมินิเกมใหม่ก็ดีครับผมก็ประมาณเหมือนกับเนี่ยตู้บิงโกนะ ประมาณเหมือนตู้บิงโกนี่แหละ เนี่ยดูดิเกาหลีผมไม่เคยเข้าอะไรเป็นไง <laughs> มีแค่นี้เอง อ่ะ โอเคครับผมก็ ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับในส่วนของภารกิจอีเวนต์นะครับก็จะเป็นภารกิจในส่วนของการใช้กาแฟ นะครับของรางวัลก็จะเป็นเศษตัวละครที่มีอยู่ในตู้นะแล้วก็มีไมเลจด้วยปะปลายนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 6,000 กาแฟ นะครับผมก็ตามนี้แล้วกันก่อนจากกันไปก็ลองมาสุ่มน้อง เอนจิกันแบบ1ทีนะครับเพราะว่าเรามีอยู่ 2,700 เพชรน่าจะพอดีนะครับแต่ว่าในทีนี้ผมขอสุ่มอาวุธดีกว่าลองสุ่มอาวุธดูเพราะว่าเจ้าเศษเกลือด้วยนะครับครบไปแรกเพราะว่าในส่วนของไอเนี่ยผมมีแล้วละ ลองสุ่มอาวุธดูครับ ออกไม่ออกถ้าออกมานี่คือไมเลจพร้อมแลกน้องเลยนะนั่นแน่ เฮ้ย โอเค ปกตินะครับผม <laughs> เป็นปกติเหมือนเมื่อกี้เห็นของใหม่เลยอ่ะ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันเห็นสนับมืออันใหม่อะครับ ไม่ใช่อ่ะกรงเล็บเหรอ ไม่ใช่ดิ อันนี้ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ อ๋อน่าจะเป็นกรงเล็บเก่านะครับผม กรงเล็บอันเก่าอ๋อกรงเล็บอันเก่ากรงเล็บอันนี้ที่เห็นเมื่อกี้อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้บอกเลยว่า น้องสวยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ดู passive ยังไม่ดูเลยเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วเพิ่งเปิดคอมนะครับผมมาแล้วก็เพิ่งมาทำคลิปตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป test กันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ